การเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำนะครับอ้าวคลายน็อตเบอร์8ออกครับ ตัวนี้เป็นพัดลมตัวใหม่นะครับโอเคถอดใบพัดออกอันดับแรกเอาแบบจวดนะครับเพราะว่า FC รอดูนะครับก็จะมีบูทนะครับ บูทอย่าให้หายนะครับเพราะว่า จะทำให้ใบพัดลมสะบัดได้ครับ โอเคแล้วก็ขั้นตอนต่อไป
โอเคเดี๋ยว ใส่แห้งไร ใครเลย
ก็คลายน็อตสกรูนะครับเป็นไขควงแฉกนะครับน็อตหัวแฉก3ตัว
คลายไปเลย
นะครับผมแล้วก็นี่แล้วก็จะ มีชุดสายไฟตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวรอดูตอนประกอบนะครับตอนต่อไปก็เอามอเตอร์ออกลงนะครับ
เอาออกนะนี่เอาออกมา จะสอดมาด้านนี้นะสอด
โอเคเร็วเร็วเร็วหัวหน้า
เอาออกไป
เพราะว่า FC รออยู่นี่นาเพิ่นเบาอำนาจ
สวัสดีครับแฟนๆนะ
แฟนๆมิแต่จะร้องเพลงนะพี่น้องเนี่ย
แฟนๆ
อ้าวใส่ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการใส่แล้วครับ
ขอบคุณ แฟนๆ
ยังจำ
ต้องฝาก
เอามึงลองไปนำเฮ็ดไปนำมึง
เอาเพลงอันของ มันใกล้กับคุณเลยเอาเพลง
อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นคลิปยาวนะครับผมว่าจะลงคลิปเดียวตอนนี้ดูคลิปยาวนะครับคลิปยาว
คิ ดฮอดทุกคนนะ
โอเคครับ การใส่สายไฟก็จะประมาณนี้ครับขันน็อตก่อนนะครับ
น้ องนิด อุดรน้องพร
ส่วนสายไฟเราก็จะไล่มาตามร่องที่มันเสียบนะครับเพื่อให้ไม่โดนใบพัดนะครับ
ใจ
นี่เป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง ในการ
ต้องระวังด้วยการขัน
ประกอบมอเตอร์พัดลมแอร์นะครับ
ให้เข้านะครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนปัญหาที่ตามมาจะมีอะไร 1ความร้อนขึ้นสูง 2หม้อน้ำแตกท่อน้ำรั่ว 3ฝาโกง ฝาสูบโกงชาร์ปละลายนี่คือปัญหาต่อมานะครับถ้าท่านไม่ดูแลรถ พวกพัดลม ไม่ทำงานต่างๆครับผมตัวนี้ ก็ให้ตรวจสอบก่อนเดินทางไกล ครับผมตัวนี้ก็จะเป็น หม้อน้ำนะครับฝาปิดหม้อน้ำครับตัวนี้ก็เปิดดู แล้วก็นี่เป็นถังพักหม้อน้ำนะครับมันจะมีระดับมินแม็กของมันนะครับผม ตัวนี้สามารถปรึกษาทางช่างได้ครับ โอเคครับ รถคันนี้ก็มอเตอร์ตาย2ตัวนะครับ พัง2ตัวตัวนี้ได้เปลี่ยนออกเรียบร้อย ขั้นตอนการประกอบก็ใกล้เสร็จแล้วครับ
ต้องขอบคุณแฟนๆเด้อทุกคน
เดี๋ยวจะให้ดูการใส่บูทนะครับขั้นตอนการใส่บูทมันมีสูตรอยู่นะครับ ถ้าใส่ไม่ถูกตำแหน่งเดี๋ยวมันจะสะบัด สายได้ครับ
สุดท้าย
ขอบคุณแฟนๆเอามึงใจน่ะจะหน่อยไหม เร็ว ว่าน่ะ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมานั่นคงแม่นอาย
ยืน แม่นเอ้ย
มือเจ้า ผู้แขนป้อนไข่
แขนป้อนไข่
อายยืนห้องไห้
ห้องให้ น้ำตาพัง
น้ำตาพัง
ยาว
ก่อนเขาเอิ้นควัน
ควัน
มึงเด้อสามพ่อเด้อ
โอเคแต่น
พอี่
ครับเป็นการขันแน่นโดย
เรื่องการขัน
ความเคยชิน
พอ
และความสามารถ ถ้าเป็นน็อตตัวอื่นเราจะใช้ปอนในการปอนนะครับ
พอ ต้องรู้จักสามพอ ขันหนึ่ง
ตัวนี้ถ้ารถท่านมีปัญหาท่านพอมีความรู้เรื่องช่างก็ทำเองได้ครับ
ต้อง ก็ไม่ยาก
หรือจะเข้ามาที่ศูนย์บริการให้ศูนย์บริการดูแลให้ก็ได้ครับ
ก็ขอบคุณ
เคสนี้ลูกค้าเดินทางไกลแล้วก็ตรวจสอบให้แล้วก็แจ้งลูกค้าเพิ่มเติมว่าพัดลมไม่ทำงานนะครับ
ความดูแลให้โดย
เพื่อ ดูแลรถของลูกค้าให้
มาโดยตลอดนะฮะ
มีสภา พการทำงานที่
ดีขึ้นนะครับ
ปลอดภัยในการเดินทางนะครับเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนก็จะมีปัญหาตามมาที่ผมแจ้งครับผม
โอเค
นี่ครับขั้นตอนการใส่บูทก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
เอ้ย หมดนะฮะ
เป็นบูทดำนะครับ
ถ้าไม่ใส่ก็อันตรายนะ
โอเค บูทก็จะใส่ลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมี เหลือร่องไว้นิดนึงเพื่อใส่ไว้พัดลมนะครับ
พัดลมนะฮะ
ครับบูทที่ถูกต้องถ้าเป็นข้างนอกบางทีใส่บูทยาวเกินไป พัดลมมันจะสะบัดนะครับมันสายสะบัดลักษณะการสายสะบัดก็สะบัดไปมาโดนหม้อน้ำอะไรนะครับ โอเคขันแน่นทีนี้
หมุนดูนะฮะ ต้องหมุน ตัวนี้ก็สามพอนะฮะขันไม่พอ เพราะกำลังเราคนเรากำลังไม่เท่ากันนะฮะ
ครับผม
ต้องขันให้รู้จักพอ
ตัวนี้ก็ถึงการขันแน่นของน็อตนะครับ
ต้องมีสติด้วยนะทีนี้
โอเคครับ
อย่าแรงนะฮะ พูดง่าย
ตัวนี้เดี๋ยวเรา
พอนะฮะนี่เท่านี้พอ
โอเคครับพอเรียบร้อยครับผม
อย่าไปแรงมากฮะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ5 นาทีในการเปลี่ยน
น็อ ตตัวนี้ไม่ขันแรงนะครับ น็อตตัวนี้ขัน
ถ้าใครชอบใจก็กดไลค์ให้บ่าวอำนาจครับ
กดครับติดตามได้บ่าวที่ช่องอำนาจการช่างนะฮะทุกคน
<laughs>